ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีเมษที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามาดูกันว่าดวงชะตาวาสนาการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยครับใครที่เข้ามาแล้วอยากจะขอกำลังใจเนาะช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับ ขอเริ่มต้นกันในเรื่องของดวงชะตาวาสนาการงานของชาวลัคนาและชาวราศีเมษกันก่อนเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีเมษนั้นนะครับดาวพระเสาร์ครับดาวเจ้าเรือนการงานยังคงอยู่เรือนภพลาภะและก็เรือนภพโชคลาภนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่ห้ากุมภาพันธ์นั้นจะมีข่าวดีก็คือจะมีดาวพระพุธนะครับโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ สี่ เจ็ด เป็นคู่สมพลกันนะครับเป็นคู่เรื่องของอำนาจการต่อรองเจรจานะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของงานเซลล์งานขายการพูดจาเจรจาทุกอย่างจะเป็นผลดีโดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับนะการบริหารคนดูแลคนจัดการคนชาวลัคนาราศีเมษจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่เนื่องจากดาวพระพุธนั้นมีความเป็นอริด้วยพอมาอยู่ลาภะมันกลายเป็นว่าอริมาลาภะเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินลงทุนดีๆนะครับช่วงนี้อาจจะลงทุนใช้เงินเยอะนะครับทำให้กระเป๋าฉีกกระเป๋าเรียกว่าเงินรั่วเงินไหลได้นั่นเองนะครับผมส่วนดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีเมษได้แก่ดาวพระอังคารตอนนี้ยังคงอยู่เรือนภพสหัชชะนะครับซึ่งดาวพระอังคารนั้นเรียกว่ายังคงมีการ พักองศาเดินถอยหลังไปจนถึง สิบสาม มีนาคมเลยนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับกลับมาคิดทบทวนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าข้อดีคือดาวประจำตัวถอยหลังอยู่เรือนภพสหัชชะเนี่ยมีโอกาสจะได้เจอพบปะเพื่อนเก่าสังคมเก่าๆนะครับมีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับหรือว่าอาจจะได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่คุ้นเคยเจอคนคุ้นเคยมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับแต่สำคัญดาวเดินถอยหลังหมายความว่าตัวท่านเองนะครับในช่วงบางขณะนะครับก็อาจจะขาดในเรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับเหมือนกับการที่คนเราเดินถอยหลังมีโอกาสสะดุดมีโอกาสหกล้มได้ง่ายเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมส่วนที่เรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานนะครับมีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะมาอยู่ตรงเรือนกัมมะนะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นได้มาตรฐานจุลจักรรองจากมหาจักรครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องของไอเดีย ความคิดแนวความคิดดีๆในการสร้างสรรค์ผลงานอยากจะริเริ่มอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำธุรกิจอยากจะทำนั่นทำนี่มีเรื่องอยากจะทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ติดที่ดาวประจำตัวถอยหลังเลยขาดความมั่นใจขาดความกระตือรือร้นนะครับหากท่านมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับอยากให้ลงมือทำและทำเลยเพราะดาวต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะครับไปอยู่เรือนภพที่ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนั่นเองสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับและนอกจากนี้ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าครับนะฮะในการทำงานเนี่ยจะมีบริวารมีลูกน้องมีทีมงานใหม่ๆนะครับหรือว่ามีคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือเกี่ยวกับกิจการงานการที่ท่านทำอยู่นั่นเองนะในเรื่องงานมักจะได้โชคมาจากบุคคลที่มีอายุน้อยกว่าท่านนะครับและมาวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนบริวารจะโคจรไปอยู่เรือนโชคลาภนะครับจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ของชาวลัคนาราศีเมษเลยก็คือดาวพระอาทิตย์เจอดาวพระเสาร์หนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟนะครับเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเรื่องงานเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับและไปกระจุกรวมกันอยู่เรือนภพโชคลาภนะส่งผลทำให้การลงทุนหรือการทำงานของท่านนะครับมักจะมีผลประโยชน์เงินก้อนใหญ่หรือว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่เนี่ยนะครับมาหาชาวลัคนาราศีเมษเสมอนะครับหนึ่งสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์มีโอกาสได้เซ็นสัญญาเริ่มต้นงานใหม่หรือเริ่มต้นธุรกิจงานนะครับหากอยากจะจบโปรเจกต์หรืออยากจะขายงานอะไรต่างๆนะช่วงนี้โดดเด่นเหมาะสมอย่างมากเลยนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนี่ยมันเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่นะครับจะมีเรื่องของงานใหญ่ธุรกิจใหญ่ๆเข้ามานะครับแต่เนื่องจากมันเป็นดาวธาตุไฟไม่ถึงความร้อนแรงเพราะฉะนั้นความเหน็ดเหนื่อยก็ตามมาแน่นอนแต่มันส่งผลดีนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเรื่องงานนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีงานใหญ่ๆหล่นทับตัวนะครับมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาไม่ขาดสายอย่างแน่นอนนะครับและมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะและเป็นดาวอริจะโคจรไปตกวินาศนะครับข้อดีเลยนะครับอริตกวินาศหมายความว่าศัตรูคู่แข่งสิ่งไม่ดีจะถูกทำลายไปนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียแน่นอนครับสี่กับแปดเป็นคู่ศัตรูคู่หนี้สินกันทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาด้านหนี้สินนะครับอาจจะมีความวุ่นวายนะครับกับหนี้สินเก่าๆต่างๆนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเกิดความรู้สึกอึดอัดใจแต่อย่างที่บอกครับดาวพระพุธมีความเป็นอริพออริไปตกวินาศทำให้อุปสรรคปัญหาทั้งหมดเนี่ยจะหมดไปนะครับถูกทำลายแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะตรงนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนคนใกล้ตัวมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนะครับส่วนข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือ สี่ หก นะครับดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำนั่นไงเห็นไหมว่ามันจะมีเรื่องของอ่าตัวช่วยเรื่องของเพื่อนหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับถึงแม้จะทะเลาะกันก็จะมีตัวกลางไกล่เกลี่ยนะครับทำให้ปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้โดยเฉพาะปัญหาด้านหนี้สินปัญหาด้านการเงินนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์ลึกกันในช่วงของการเงินละกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโฟกัสในเรื่องงานที่เรือนลาภะครับก็จะมีเหลือเพียงแค่ดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับงานธุรกิจที่ทำหรือว่างานประจำมีโอกาสเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าหรือว่าการ เรียกว่าการเสี่ยงโชคหรือว่าการทำธุรกิจนะครับมักมีผลประโยชน์กำไรเงินก้อนใหญ่หล่นเข้ามาอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดวงการงานนะครับจะเฮงจะปังมากๆเลยนะยังไงส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับใครต้องการสมัครงานหางานใหม่หาบริษัทใหญ่ๆดูนะครับมีโอกาสได้บริษัทใหญ่ๆและก็อาจจะได้ในเรื่องของผลตอบแทนที่ค่อนข้างคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีเมษการทำบุญเสริมดวงครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเงินซื้อโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติทำบุญในวันเสาร์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงครับดาวพระเสาร์ก็เกี่ยวกับสายยานพญานาคราชใครสนใจบูชาบ่วงนาคบาศนะครับรุ่นมหาโภคทรัพย์นะนะครับเป็นรุ่นเปิดดวงหนุนดวงชะตาสามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราดูแบบเผินๆเนี่ยดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนคู่ครองตกเรือนวินาศนะครับนะถ้าแบบนี้นะครับมักจะส่งผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนครับปัญหาการเงินชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยหนีไม่พ้นแน่นอนนะครับอ่าแต่ว่ามันมีเกณฑ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเลขหกกับดาวพฤหัสเลขห้าเนี่ยนะครับเขาได้มาตรฐานเกษตรแลกเรือนนะครับคือแลกบ้านกันอยู่นะครับเกณฑ์พิเศษตรงนี้นะครับมันจะทำให้ดวงชะตาของท่านเนี่ยพลิกผันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับทำให้การเงินที่มีปัญหาแน่นอนครับเริ่มแรกนะครับต้นเดือนอาจจะมีปัญหาครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้อย่างนี้คือนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องรับผลนะครับในเรื่องของเรือนภพในเรื่องร้ายนั้นก่อนนะครับก็คือการเงินไปตกวินาศนะครับแต่หลังจากนั้นไปนะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็กลับกลายมาเป็นว่าดาวมันจะกลายเป็นเกษตรในที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเริ่มแรกต้นเดือนชาวลัคนาราศีเมษนะค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะแต่ว่าพอกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนะครับดาวพระศุกร์จะกลับมามีกำลังเพราะฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมษผมมองว่าเรื่องการเงินนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นและก็จะมั่นคงขึ้นในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับที่เรือนโชคลาภเนี่ยดาวการงานนะครับมาทับอยู่แล้วนะครับก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องธุรกิจงานท่านเนี่ยมีโอกาสจะไขว่คว้าเรื่องของตัวเงินนะครับความสำเร็จในเรื่องของผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งครับเราจะพูดถึงแต่แง่ดีไม่ได้เราต้องพูดถึงแง่เสียด้วยนะครับเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับแง่เสียคือดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูอยู่ด้วยกันเขาเรียกเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะครับให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับตามครรลองคองธรรมเนาะในช่วงนี้ยังไงก็นะครับระมัดระวังนิดนึงหากใครชวนไปลงทุนทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับระมัดระวังมีคนจ้องจะ โกงท่านนะครับมีคนจ้องจะเอาเปรียบท่านเพราะหกแปดมันเป็นคู่เจ้าเล่ห์นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงละกันนะครับสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีดาวพระอาทิตย์เนาะเจ้าเรือนบริวารโคจรมาอยู่เรือนโชคลาภนะครับปุตตะมาอยู่ลาภะในช่วงนี้ครับนะครับเป็นช่วงที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะครับชาวลัคนาราศีเมษถ้าเกิดพื้นดวงเกิดใครดีๆนะครับมีโอกาสจะได้รับโชคเงินก้อนใหญ่ด้วยหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟด้วยนะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับงานโชคตรงนี้นะครับลาภะมันเป็นโชคพิเศษเนาะนะครับอาจจะถูกหวยก็ได้หรืออาจจะนะครับทำงานลงทุนแล้วนะครับกำไรผลประโยชน์ผลตอบแทนอาจจะได้มากกว่าที่ท่านคาดการไว้อาจจะมาทางใดทางหนึ่งซึ่งมันดีต่อดวงชะตาท่านแน่นอนนะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ร่วมด้วยที่เรือนวินาศนะครับอย่างที่บอกว่าสี่แปดเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หนี้สินนะนะครับชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินต่างๆนะครับอาจจะกลับมารุมเร้าโดยเฉพาะหนี้สินเงินเก่าต่างๆที่มันติดค้างนะครับมีคนทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกรำคาญใจนิดนึงแต่ด้วยความที่มันเป็นสี่หกนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับมันเหมือนอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ดีแต่ด้วยความที่มันเป็นคู่ธาตุกันนะครับมันเหมือนมีอะไรที่มันเหมือนกันก็เหมือนจะมีคนมาช่วยเราแหละนะครับให้ผ่านวิกฤตปัญหาตรงนี้ไปได้นะโดยเฉพาะดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับอ่าก็นะครับอาจจะมีทั้งเพื่อนที่ดีนะครับเพื่อนที่อ่าไม่ดีนะต้องไปดูแล้วกันมันอาจจะมีแบบนะครับกลุ่มคนที่คอยช่วยเหลือเรากับกลุ่มคนที่นะครับจ้องจะอ่าเรียกว่าใส่ร้ายหรือว่าจ้องจะเล่นงานเราแล้วกันประมาณนี้นะครับเพราะว่านะครับดาวพระพุธเนี่ยมันมันเจอพระราหูมันไม่ดีอยู่แล้วพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะไม่ถึงเพื่อนนะครับมันก็จะมีเพื่อนที่นะครับจ้องจะเป็นศัตรูนะครับจ้องที่จะทำร้ายเราแล้วก็นะครับสี่หกเนี่ยนะครับอ่ามันก็เป็นคู่ธาตุน้ำมันก็จะมีคนที่เรียกว่าช่วยเหลือเราได้โดยเฉพาะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตานีหมายถึงเพศตรงข้ามอาจจะเป็นเพื่อนเกี่ยวกับเพศตรงข้ามก็ได้นะครับที่จะให้การช่วยเหลือท่านในเรื่องของเงินปัญหานี้แก้ปัญหาด้านหนี้สินนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับนะฮะดาวพระศุกร์เนาะเป็นดาวการเงินนะครับและได้มาตรฐานพิเศษเกณฑ์เรื่องของเกษตรแลกเรือนด้วยไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับการมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราทำบุญในวันศุกร์ด้วยนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลช่วยเปิดดวงหนุนดวงชะตานะครับตามความเชื่อเนาะนะครับแนะนำบูชาเป็นพระพิฆเนศนะครับใครสนใจวัตถุมงคลนะครับรุ่นพระพิฆเนศมหาโภคทรัพย์นะครับรุ่นหนุนดวงชะตาเปิดดวงนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับอย่างที่บอกเลยว่าดาวพระศุกร์ครับเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนาะซึ่งดาวพระศุกร์นะครับในตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษถ้าเป็นคนโสดนะถ้ามองในแง่นะครับไม่ดีก็คือเป็นช่วงที่ดวงความรักยังไม่เด่นนะครับแถมไปเจอดาวพระราหูเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมาอาจจะถูกหลอกนะครับถูกให้หลงถูกหลอกให้รักอะไรเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับส่วนถ้ามองตีความหมายในด้านดีนะครับดาวไปอยู่วินาศวินาศไม่ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับชาวลัคนาราศีเมษหลายท่านก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจแต่ว่าเจอโดยผ่านการที่แบบว่าเจอในสถานที่ที่มันแปลกๆเช่นสื่อโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยนะครับมีการ พิมพ์คุยกันนะครับแล้วก็วินาศเนี่ยมันหมายถึงเบื้องหลังก็คือการไม่เปิดเผยนะครับการคุยกันแบบลับๆไม่เปิดเผยตอนกลางวันเจอหน้ากันนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานแต่กลางคืนเราก็นะครับคุยกันเหมือนเป็นแฟนกันแต่ว่าก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้อยู่ดีนะครับ คนอื่นอาจจะไม่รู้สถานะของเรานะครับก็จะเป็นไปแบบนี้นะครับแบบลับๆหรืออาจจะไม่มีสถานะที่ชัดเจนให้นะครับในตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพของแฟนมีเกณฑ์เจ็บป่วยแล้วก็ระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามจะเข้ามาทำให้ความรักของท่านนั้นวุ่นวายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลนะครับบูชาเปิดดวงเสริมดวงด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมครับแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับตรงนี้ผ่านพิธีจันทร์เพ็ญคืนจันทร์ซ้อนจันทร์มาแล้วนะครับใครสนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลนะครับช่วยให้ถูกโฉลกตามดวงชะตาโดยเฉพาะเรื่องความรักเป็นสีผึ้งก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ